สวัสดีนักอ่านเทสดีทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ วันนี้ตัวเราเองจะมาเปิดประสบการณ์การอ่านมังงะแนว สิบแปด บวก อีกครั้งหนึ่งเป็นแบบแนวเซอร์วิส และครั้งนี้บอกได้เลยว่าจัดเต็มแน่นอนนะคะ คือเอาแต่เรื่องแรงๆมาทั้งนั้นแหละ เรื่องแรกที่เราจะมาพูดถึงกันวันนี้นะคะ ก็คือเรื่อง ชีวิตฮาเร็มในต่างโลกเพื่อดาบเวท และมีต่อนะ ด้วยดาบเวทของจอมดาบเวท เป็นไง triple ดาบเวท แอล ซี โดยค่ายดังโงะมังงะนะคะ ตัวรูปเล่มของเขาอะบอกได้เลยว่าคุณภาพนะ เป็นเรื่องที่หลายคนรู้กันดีอยู่แล้ว ภายนอกจะมีความแบบเป็นสี่เหลี่ยมคมๆ ตรงสันนะคะ ก็จะไม่มีราคาติดไว้ด้วย เป็นไง สุดยอด เป็นมังงะแนวแฟนตาซีนะคะ สิบแปด บวก ราคาก็จะมาแปะอยู่ด้านหลังนี้เลย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท เป็น rate ปกติของดังโงะอยู่แล้ว ถ้าเป็นมังงะแนว สิบแปด บวก ด้านในก็จะเป็นแบบสีปกที่ย้อมแมวนะคะ ก็คือเหมือนกับหน้าปกนี่แหละ ซึ่งส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แต่มันก็ยังดีที่มันย้อมเป็นกระดาษมัน เพราะว่าอ่านไปแล้วจะได้แบบไม่เปื้อนหน้าปกอะไรเงี้ย เช็ดได้อะไรได้ เออ แต่จริงๆมันก็ไม่เปื้อนอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันเป็นกระดาษกินรีนะ มันจะเอาอะไรมาเปื้อนนิ้วดำถูกปะ แล้วทุกคนอาจจะสงสัย อ่า ว่าทำไมเราถึงแบบ เฮ้ย มีจะงอยจะงอยอะไรติดไว้นะ มันก็คือตอนพิเศษของเรื่องนี้ที่แบบแน่นอนว่าเอามา service คนอ่านแน่นอนอะดังโงะจะทำเป็นแบบว่า booklet ขายแยกก็ก็ย่อมได้นะ แต่ไม่เป็นไรนะดีแล้วจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะสำหรับคนที่แบบอยากรู้อยากเห็น เพราะเราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเอ่มอยากรู้อยากเห็นเหมือนกัน อยากรู้อยากเห็น นั่นแหละเราเลยซื้อเรื่องนี้มานะคะ ช่องของเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวต่างโลกถูกไหมฉะนั้นเปิดเรื่องมาเนี่ยพระเอกก็จะต้องถูกส่งมาที่ต่างโลกก่อนเลย แล้วมันเป็นโลกที่พระเอกอะเขาคิดว่าเราจะสามารถมีชีวิตเป็นของตัวเองได้อ่าจำคำนี้ไว้ดีๆนะทุกคนจำทำไมไม่รู้ แต่จำไว้เผื่อข้อสอบ ซึ่งเขาก็จะถูกส่งมาพร้อมกับดาบคู่ใจของเขาอีกสองเล่ม และแม่งดันพูดได้ด้วย เวลาที่ดาบจะพูดเขาก็จะใช้ฟอนต์ที่แบบบางลง เพื่อความแบบเข้าใจง่ายเอ่ยใด ดาบเล่มนี้ก็จะมีชื่อด้วยนะคะ ชื่อว่าโฮตารุ ส่วนดาบอีกเล่มนึงที่เป็นเล่มเล็กๆ ตรงนี้นะคะ มีชื่อว่าซากุระอ่าพระเอกเป็นคนตั้งให้ด้วย หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปประจนภัยนะ เรียนรู้โลกนี้ว่า เอ้ย โลกนี้มันเป็นอะไรยังไง เวลาเราเดินเนี่ยเราจะต้องแบบเดินลอยๆแบบ feel feel ว่าแรงโน้มถ่วงมันต่ำกว่าโลกที่เขาเคยอยู่อะไรเงี้ย จนมันได้ไปเจอกับแก๊งมาเฟียค่ะทุกคน มาเฟียกิกกี้นี่แหละที่เขากำลังบังคับให้แม่หญิงคนนี้เนี่ยทำพันธสัญญากับเขาพระเอกมันเห็นแล้วก็รู้สึกโกรธนะ เพราะว่ามันมีการฆ่ากันเกิดขึ้นด้วย มันเลยรู้สึกว่าแบบมันยอมไม่ได้แบบเนี้ย เลยจะเข้าไปปกป้องแม่หญิงคนนั้น แล้วก็ฟันโชแช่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 นะเกิดฉากแอคชั่นอะไรเกิดขึ้นประมาณนี้ สู้กันจนเหลือสองคน พวกรองหัวหน้าอะไรเงี้ย และพระเอกมันก็ถามกับเธอผู้หญิงคนนี้นะ ว่าพวกเนี้ยมันสมควรที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไหม แม่หญิงก็บอกว่าไม่ค่ะ ไม่มีเลย พระเอกก็เลยโชะหัวแม่งไปทีหนึ่ง แล้วก็มีเทคขึ้นว่าอ่ะกูไปหน้าต่อไปแล้วโลกที่ฉันสามารถมีชีวิตอยู่ได้สมกับเป็นตัวเองเออเพราะว่าพระเอกเนี่ยมันเป็นคนที่ว่างั้นว่านี้นะคือมันเป็นคนที่ไม่เห็นใจคนร้ายเลยคือถ้ามึงเคยไปฆ่าคนมาก่อนคือมึงจะต้องตายอย่างเดียวไม่มีการประนีประนอมอะไรกันเกิดขึ้นในสมัยเด็กพระเอกก็จะเป็นประมาณเนี้ยแบบรู้สึกว่าเราไม่ควรจะเห็นใจคนร้ายเพราะว่าฆ่าคนเนี่ยมันจะไม่สามารถแบบมาติดคุกอะไรตลอดชีวิตไม่มีพระเอกมันคิดแบบนั้นนะมันเลยทำให้พระเอกรู้สึกว่าโลกเนี้ยมันเหมาะกับเขามากเลยเป็นโลกที่เขาสามารถฆ่าฟันคนที่ชั่วออกไปได้แล้วก็ยังไม่จบนะยังมีต่อก็พอสู้กันเสร็จใช่ไหมพวกเขาก็แบบไปตั้งแคมป์กันเว้ยพักเอาแรงหน่อยอะไรเงี้ยแล้วแม่หญิงคนนี้ก็ติดไปด้วยระหว่างที่ตั้งแคมป์เนี่ยเขาก็จะมีแบบอธิบาย skill พูดถึงพลังว่ามีอะไรบ้างต่างๆอันเนี้ยรายละเอียดเยอะไปอ่านกันเอาเองนะ ซึ่งพระเอกมันไปเจอ skill นึงเป็น skill ที่พระเอกเขาสนใจนะคะก็คือแปลงกายมนุษย์มันคือการให้ดาบอะกลายร่างเป็นมนุษย์พระเอกก็แบบเฮ้ยขอหน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ยก็หน้าต่อไปนี่ระวังนะ เสื้อผ้าขาดก็ไม่ได้มากมายอะไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเซ็นเซอร์เองนะ ดาบมันแปลงร่างเป็นคนแล้วใช่ไหมไอ้ปอกเนี่ยก็คือเสื้อผ้านะคะเดี๋ยวถ้าไม่มีเสื้อผ้าเดี๋ยวก็จะตกใจกันพระเอกกับดาบมันก็แบบโอ๊ยดีใจแบบว่าโอ๊ยได้สัมผัสตัวกันแล้วได้สัมผัสตัวกันสักทีแบบ เออแหม <laughs> แล้วหลังจากนั้นนะอันนี้บอกกันเลยว่าเราจะ spoil ฉาก เซอร์วิสนิดนึงนะถ้าใครอยากได้รับอรรถรสแบบเต็มๆเลยเนี่ยแนะนำว่าอย่าดูก็คือไปหาซื้อเอาแล้วก็มาดูเองก็คือตอนแรกอะโฮตารุอะมันบอกว่าเดี๋ยวมันจะเฝ้าระวังให้เองโซจิโร่เฮ้ยเราลืมบอกชื่อพระเอกเลยโซจิโร่กับท่านหญิงคนนี้เนี่ยก็พักกันผ่อน พักผ่อนกันไปได้ตามสบายเลยเดี๋ยวตัวเองจะเฝ้าระวังให้แต่ว่าพระเอกอะมันดันโดนไม่หลับนะสิทุกคนนางก็เลยแบบลุกเลยละกันแถมบอกว่าตอนเป็นดาบอะยังนอนกอดกันทุกคืนแบบนี้เลยทำไมตอนนี้จะไม่ได้เออแล้วพวกเขาทั้งสองก็ อืมนอนกอดกันนอนกอดกันทั้งคืน นอนกอดกันเฉยๆนะไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย แล้วมันมีตอนแถมด้วยนะคะทุกคนเป็นตอนที่พวกเขาอะกำลังแบบเล่นสนุกกันต่อนี่แหละคือเขาเขาเรียกว่าอะไรเอามาต่อจากในซีนนั้นที่กำลังแบบนอนกอดกันก็จะหนักจะเต็มอะไรกันไปนะ <laughs> เรื่องย่อมันก็ประมาณนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูแบบ <laughs> นิดนึงเออ ในความรู้สึกของเราต้องบอกก่อนว่าเราอ่ะไม่ใช่สายเสพมังงะแนว เซอร์วิสสักเท่าไหร่นะแต่เราอ่ะก็พร้อมที่จะเปิดใจอ่านได้เออถ้าเรื่องไหนมันแบบมีกระแสจริงอย่างเรื่องเนี้ยตอนที่ แอล ซี มาเขาก็มีกระแส เนื้อเรื่องของเรื่องเนี้ยส่วนตัวรู้สึกว่าไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่แบบคือเรื่องเนี้ยเขามีต้นฉบับเป็นนิยายมาก่อนนะคะแล้วก็ดัดแปลงมาทำมังงะอีกทีนึงถือว่าลายเส้นอะค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะสวยแบบสวยมากๆอะเราว่าตกคนเพราะลายเส้นได้อยู่ อย่างแบบตัวนางเอกเลยก็ดีไซน์ออกมาสวยนะ ตัดทรงผมแบบฮิเมะคัทนี่นี่ หน้านี้สวยมากเลย ข้อดีคือวาดตัวละครออกมาได้สวย แต่อันนี้ขอแบบนิดนึงนะในส่วนที่เราไม่ค่อยชอบเรื่องนี้ก็คือ เราไม่ชอบแนวต่างโลกที่มันแบบต้องอธิบายพลังอะไรให้มากความอะพลัง skill อันนี้คือคือเบื่อตรงนั้นมาก อย่าว่าแต่แนวต่างโลกเลยแนวแบบว่าพวกเกมออนไลน์มันก็ต้องอธิบายถูกปะเราเบื่อ มันไม่ได้เหมือนการ์ตูนโชเนนแอคชั่นที่ที่เราจะแบบเห็นพลังหรือว่า skill ที่มันแบบรูปธรรมได้เลยอะเข้าใจใช่ไหมแบบชัดเจนอะใช่แอคชั่นเรื่องนี้ก็แบบไม่ได้สุดมาก แต่ก็ไม่ได้แย่นะโหจริงนะ เรื่องนี้คนคงไม่ได้มาดูฉากแอคชั่นที่เราพูดถึงหรอก <laughs> น่าจะมาดูแอคชั่นอย่างอื่นนะคะ แล้วอีกอย่างนะ ตอนเนี้ยดาบมันกลายร่างมาแค่ดาบเดียวถูกไหม ยังมีอีกดาบหนึ่งนะ ที่พระเอกมันตั้งชื่อให้ว่าซากุระ อ่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวน่าจะได้เจอกันแน่นะ คือที่เราคิดอย่างนั้นเพราะว่าชื่อเรื่องมันบอกอยู่แล้วว่ามันคือชีวิตฮาเร็มในต่างโลก แถมนะ มันมีผู้ช่วยนักบวชแม่หญิงคนนี้อีกแบบ น่าจะต้องประสบพบเจอสถานการณ์เดียวกับดาบตัวนี้นะ น่าจะต้องเจอเหมือนกันแหละ <laughs> คือพระเอกมันน่าจะเอาหมดอะโอ้แม่ง สรุปสั้นๆเลยนะ ใครที่จะมาเสพเนื้อหาแปลว่าจะมีดราม่าหรือสนุกอะไรขนาดนั้นไหมอะสำหรับเราเล่มหนึ่งมันยังไม่ถึงขนาดนั้น ยังไม่ได้ recommend มากสำหรับเนื้อหา แต่ถ้าคุณจะมาเสพเพื่อเอาเนื้อหาเซอร์วิสยังไงมันก็คุ้มกับราคาหนึ่งร้อยสิบห้าบาท ชัดเจนนะ ชัดเจนนะ มาเอาเซอร์วิสแนะนำเรื่องนี้ แต่ถ้าเนื้อเรื่องยังยังไม่ค่อย recommend เท่าไหร่ เออเรานึกไม่ออกว่าเราจะพูดอะไรแล้วอะงั้นขอตัดจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน